รอบนี้เราเล่นเป็นตัว โบอาแซมพีทกันบ้างนะ ก็เห็นมีคนขอมาว่าเล่นให้ดูหน่อยนะครับ ก็ สไตล์ในการเล่นอ่ะโบอามันก็แนวป่วนนะครับ แนะนำให้แนวป่วนนะ แต่ไม่ใช่แนวฆ่านะ แล้วก็ทีเนี้ยดูถึงตัวละครอีกฝ่าย ตอนนี้อย่างโซโลที่เจอกันทุกเกม เจอบิ๊กมัมทุกเกมนะครับ เล่นได้หมดเลยนะ เล่นได้หมดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมไปตรงกลางก่อน มันไม่เหมือนคิงนะครับ แบบมาปุ๊บแล้ววิ่งได้เลยนะ มัน มัน มันจะไม่เหมือนนะ โอเค ดึงธงก่อนเพื่อเอาสถานะโจมตีเพิ่มละ อ่า เอาเสร็จนะ เสร็จนะ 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 แล้วไปเลยนะครับ เห็นว่าได้วิ่งเลยแล้วไปเลยนะ ไม่ ไม่ต้อง ที่เหลือมันเป็นหน้าที่เพื่อนอ่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา เฮ้ย เฮ้ย โดนว่ะ วึบ โห ไม่โดน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปก่อน ไปก่อน โอ้ เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น อ่ะ ตีมา ว่าแล้ว แล้วก็ดึงธงเลยนะครับ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปโจมตีกับเขานะ จริงๆต้องเล่นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ้าว ถ้าหลบโดน ปึ๊บ หนึ่งที แช่ แล้วก็ตีเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ไคโดเล่นตรงนั้นอยู่นะครับ เราเลยไปไม่ได้ วึบ โอเค เอาไง ดอฟฟี่ เอาไง <laughs> ดอฟฟี่ เอาไง วิ่งวนๆไปก่อน โอเค ได้ละ จังหวะได้ละ เวนเอ้ย ดัน โอเค เอากลับ ปึ๊บ หนึ่งทีตาย แล้วก็โดลูฟี่ โอเค จบ ตาย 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 โอเค ตาย ตาย ไม่รอด ไม่รอด แต่มัน แต่มันบูบูอย่างนี้ได้เลย เออ อย่างนี้ได้เลยครับ แล้วก็อันนี้เวล เวล เวลยังไม่หนึ่งร้อยนะ ถ้าหนึ่งร้อยป่วนกว่านี้นะ ผมบอกเลยนะ แล้วก็อันนี้บูทยังไม่อัพสองด้วยนะครับ มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรปั่นเพื่อเล่นหลักไหมหรอ ควรนะครับ แล้วก็อย่างเมตามันจะสลับอะครับ อย่างตอนแชงมามันก็ไม่น่าเล่นใช่ไหม อย่างตอนนี้โคตรน่าเล่นเลย เพราะว่า ตัวกันสถานะมันน้อย อ่ะ อันนี้ให้เขาบู๊กันไปเลยนะครับ ผมไม่ยุ่งนะ เอาธงอย่างเดียวนะครับ ไม่อย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะครับ ใครกันกลางวะ กันได้ด้วยใครวะ เฮ้ย มาทำไม ทำไมไม่ช่วยกลาง เฮ้ย ใครอยู่กลางอะ ไคโด โอเค เรามาแล้ว ปุ๊บ หนึ่งที แช่ไป แล้วก็ปุ๊บ อีกหนึ่งที ออกไปสิ ออกไป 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 อ่า โอเค อ่า ขอ ขอธงจ้า ขอธงจ้า ไม่น่าห้านะ ไม่น่าห้า เพราะว่า ธงโดนละ โอเค ไปใหม่ ไปใหม่ ขอนิดนึง บึบ โอเค กระเด็น แล้วก็เอาธงเลยนะครับ คิงไม่ยอม อ่ะ แช่แข็งไป ทำเท่าที่ได้เนาะ เออ ปั๊บอีกทีอ่ะโซโลก็แข็ง <laughs> โอ้โห อุ้ยคะแนนแม่งเยอะเกินไปปะวะ เจ็ดพันเลยเหรอสายวิ่งด้วยเกมนี้เราเล่นเป็นตัวโบอานั่นเองนะฮะก็ต้องจริงๆเนี่ยต้องคุยกันอย่างนี้ก่อน โบอาเกมไหนเล่นออกหรือไม่ออกมันอยู่ที่เกมนั้นน่ะคุณเจอตัวกันสถานะเยอะไหมตัวอย่างเช่น อ่าตัวกันสถานะนะเช่นแชงเขียวตัวอาคาแต่อาคาเราแทบไม่เจอแล้วถูกป่ะนี่แหละมันเลยเป็นเหตุผลที่มันเล่นได้ครับแล้วก็เนื่องจากว่าตอนนี้ไอ้พวกการสถานะต่างๆมันไม่มีแล้วอ่ะโบอามันเลยกลับมาพอกลับมาโซโลใช้อาชูล่าหรืออะไรก็ตามอ่ะ เราทำให้ใครก็ได้เป็นหินน่ะแล้วเราจะเพิ่มความเร็ว โดยทันทีพอเพิ่มความเร็วเสร็จปั๊บวิ่งหนีเลยอย่างเมื่อกี้ที่ผมเห็นได้ตรงกลางป่ะ ได้เสร็จปุ๊บผมทำให้เป็นหินแล้วผมไปเลยถูกป่ะเนี่ยการเล่นของผมจะเป็นประมาณนี้นะครับคือเสกให้เป็นหินแล้วไปไปไปหนีอย่างเดียวส่วนตรงนี้มันป่วนยังไงเนื่องจากว่าดูนะระหว่างที่ตัวเองเพิ่มพารามิเตอร์ และโดน เค โอ จะทำให้เลือดเหลือหนึ่งยกตัวอย่างเช่นคุณดึงธงคุณก็ถ้าจำไม่ผิดจะได้โจมตีนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเช็คแป๊บหนึ่ง เนี่ยเมื่อชิงสมบัติได้ใช่เมื่อชิงสมบัติได้เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ป่ะดึงธงเพิ่มโจมตีเอาใหม่นะ ทำให้ใครก็ได้เป็นหินเพิ่มความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออมันมีสองอย่างนี้เลยดึงธงก็ได้ทำให้คนเป็นหินก็ได้ด้วยพอเรามีสถานะวิ่งเร็วหรือว่า ในส่วนของโจมตีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถ้าโดนฆ่าเลือดจะเหลือหนึ่งสมมุติถ้าคุณเลือดเลือดเหลือหนึ่งแล้วนะขึ้นมาอีกทีใช้ใช้ skill ใส่ใครก็ได้จะสองหรือว่าจะหนึ่งก็ได้ใครเป็นหินก็ตาม เลือดคุณจะเด้งและคุณก็จะมีบวกโจมตีเพิ่ม เอ้ยบวกบวกวิ่งเร็วเพิ่มใช่ป่ะถ้าคุณโดนฆ่าต่อเลือดก็จะเหลือหนึ่งต่อโดยโดยทันทีนะคือแม่งเหมือนมีตายเกิดหลายชีวิตอ่ะมันไม่เหมือนก็อดอุซอปอ่ะที่นับตายเกิดแบบหนึ่งถึงสามอ่ะมันไม่เหมือนนะตัวนี้คือมีได้เรื่อยๆตราบใดที่เรามีพารามิเตอร์นั่นเองอันนี้คือข้อดีของมันคือโคตรป่วน บอกเลยป่วนโคตรๆและ patch นี้กลับมาเล่นได้และดีมากๆเพราะว่าเข้าเกมเจอโซโลเยอะเจอแม่ใหญ่เยอะจริงๆนะแม่ใหญ่โบอาไม่สำหรับสำหรับผมเองนะที่ผมเล่นนะ แม่ใหญ่ผมไม่กลัวเลยนะเหตุผลทำไมเพราะว่าใช้ skill หนึ่งส่วนใหญ่ใช้ skill หนึ่งเข้าเข้าไปบวกก่อน แล้วพอเลือดลดสักระดับหนึ่งเนี่ย ใช้หินเลยครับแต่ผมบอกว่าไม่กลัวไม่ได้หมายความว่าจะได้ธงหรือว่าไม่ได้อะไรแบบนั้นนะซึ่งมันแตกต่างจากไคโดครับไคโดวิ่งอาจจะฆ่าแม่ใหญ่เลยแต่โบอามันไม่ใช่นะคำว่าไม่กลัวคือแช่เป็นหิน และไปธงอื่นต่อแต่ป่วนแม่ใหญ่ได้เหมือนกันและถ้าแม่ใหญ่โดน skill arrow หนึ่งที นอนนะครับซึ่ง skill นี้มันจะไม่ต่างกับตัวเลจูอย่างเลจูเนี่ยทีเดียวห้าดอกแต่ดอกละสามร้อยแต่รวมกันมันประมาณ อ่า พันสองร้อย หรือ พันห้าร้อย ประมาณนี้ แต่โบอาเนี่ยดอกละสามสิบหก เขียป่ะสามสิบหกถ้าเต็มดอกสิบหกถึงยี่สิบ สิบดอกคือสามร้อยหกสิบ ยี่สิบดอกคือเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยได้เลยนะพอใช้เสร็จโดน skill หนึ่งต่อ ยังไงก็ตายครับมันตายอยู่แล้วครับเออนี่แหละก็ เลยบอกว่าเจอบิ๊กมัมเลยไม่ค่อยกลัวนะมันอยู่ที่จังหวะแต่อย่างน้อยบิ๊กมัมฆ่าเราไม่ได้แน่ๆแล้วอ่ะเอออันนี้คือข้อดีของมันก็น่าจะชัดเจนเนาะส่วนอ่าอันเนี้ยไอ้ sup เนี่ย เอาเป็น sup ได้ เป็นได้นะครับอย่างส่วนตัวเนี่ยทำไมผมไม่เอาโบอาเป็น sup คือเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเอาไคโด มาใส่แทน แล้วนะครับที่เป็น EX นะเอาเป็นไคโดมาใส่ตัวนี้ผมจะเน้นแบบเอา EX มาเป็น sup นั่นเองดังนั้นก็เลยไม่ได้เอาไคโดเอ้ยไม่ได้เอาโบอามาเป็น sup แต่โบอาก็เป็น sup เหมือนกับไคโดได้เหมือนกันคือมันทดแทนกันได้อะเออส่วนถ้าใครจะเล่นเป็นหลักตอนนี้เล่นได้ส่วนถ้าตอนที่มันเล่นไม่ได้ก็น่าจะเป็นตอนที่คิดว่านะ สี่จุดห้า ปีน่าจะเป็นตัวกันสถานะกลับมาตอนนั้นอ่ะอาจจะเล่นไม่ได้เหมือนเดิม แยกแยะก่อนนะเออมันเล่นได้ตอนนี้แต่อาจจะเล่นไม่ได้ตอน สี่จุดห้า ปีถามว่าถ้าปั่นไปตอนเนี้ยเล่นได้เล่นไม่ได้ตอน สี่จุดห้า ปีคุณอาจจะต้องเปลี่ยนตัวอื่นมาเล่นแทน ก็ลองชั่งใจดูนี่แหละเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ ผมยังไม่การันตีว่าผมจะปั่นคู่นี้ใจอะอยากปั่นคู่นี้แต่ผมติดไอเบนเนี่ยผมผมไม่ติดละเบนเนี่ยจบทุกกรณีเลยครับ แต่มันไปติดตรงโบอาครับเพราะเนื่องจากว่า มันกันไม่ได้ทุกสถานการณ์อะเขียนว่าเช่นสมมุติถ้า meta ใหม่มาแล้วมันกันเป็น meta กันสถานะได้โบอาก็เล่นไม่ออกเคลียร์ไหมนี่แหละมันเลยเป็นปัจจัยที่ผมยังมองภาพไม่ออกว่าผมจะเล่นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวไหนดีแต่ไอเนี่ย main หลักแน่ๆครับถ้าเป็นสีน้ำเงินนะวงเล็บถ้าสีน้ำเงินนะครับส่วนถ้าสีแดงก็จะเป็นแบบนี้ ครับเอาให้เข้าใจก่อนนะเผื่อมีคนถามเอาพี่ไม่เล่นราชาแล้วเหรอ อยู่ดูตามสถานการณ์ครับแล้วค่อยว่ากันนะแต่เล่นสองสีเนี่ยเป็นหลักส่วนสีเขียวไม่มีครับสีเขียวคือไม่มีเลยหลักๆน่าจะเล่นเป็นตัวเทลโบ ที่คิดไว้อะนะเป็นเทลโบครับแต่อีกตัวหนึ่งไม่มีครับสีเขียวหายากมากก็เป็นดังนี้ละกันนะฮะสำหรับตัวน้องโบอาใครชอบก็เป็น sup ได้ main ได้นั่นเองส่วนเหรียญแนะนำให้ใส่เป็นสามไคโดส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะเพราะว่า skill สองมัน cooldown ไวอยู่แล้วไม่ต้องไปบวกเพิ่มเน้นที่ skill หนึ่งเพราะว่าจะได้วิ่งหนีแล้วไปต่อได้เลยครับอันนี้คือส่วนตัวนะมองว่าเป็นเหรียญเซตนี้ครับ